What's your name? What, what's your name? For minutes. What's your name? What, what's your name?
เขามองหน้าผม
สวัสดีครับ นี่คือกิจกรรมเงาสังหารในเซิร์ฟ MC-HOT นะครับ มีใครอยู่ในห้องบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่อยู่ฮะ
อยู่นอกห้องครับ
กิจกรรมผมจะทีวีออนแล้วนะครับ
ครับผม
เอาละครับกดกิจกรรมง่ายๆครับ
ฉันเก็บเวล
หนีหาที่ซ่อนครับ ใคร
ช่วย
ถ้าถ้าสมมุติเจอทีมงานทีมงานก็ทำการฆ่าทันทีนะครับ อันนี้คือห้องเตรียมตัวนะครับ
อ่า
ก่อนมดจะถูกปล่อยเอาไว้
ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผมยังไม่ได้ไปเลย
ผมมาทีวีมาให้ครับ
อันอันอันนี้อันนี้ต้องอยู่หน้าดีที่สุดครับ แต่ถ้าเป็นไอกิจกรรมวิ่งวิ่งไอเนี่ยอะไรนะ วิ่งพวกเหมือนเมื่อวานอะต้องต้องอยู่หลังต้องอยู่หน้าไม่อยู่หน้านี่ไม่รอดแน่
เดี๋ยวพร้อมผมจะเปิดประตูให้ไปซ่อนแล้วนะครับ ให้เวลาซ่อน ยี่สิบ วินะฮะ
ยี่สิบวิ
ประตูทางไหนวะ
เฮ้ยแล้วผมต้องถ่ายคนเล่นด้วยไหมเนี่ยผมต้องเป็นคนเล่นแล้วผมต้องถ่ายด้วยวะเนี่ย
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยจะได้มีสองเขาเรียกว่าสองบรรยากาศ
ถ่าย
เฮ้ยวันนี้เขามามองหน้าผมทำไม
นี่นี่มุมกล้องของคนเล่นนะฮะ
อ่า
เฮ้ยผมไม่ถ่ายนะ
มุมกล้องของมันจะมีมุมกล้องของ hunter นะครับกับเหยื่อ
ไม่ทันแล้วคุณบูดจะมาไม่ทันแล้ว
เอาไปเลย
โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเปเป้บอกว่าจะฮิวอ่ะ ไม่
ที่อันตรายที่สุดย่อมเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ตอนใต้ลาวา
เออผมหลบตั้งหน้าว่ะนีโม่วิ่งอย่างไวอ่ะโอ้นีโม่อัพอะไรมาวะ
สายโจรเปล่า
ชิบหายทางนี้เข้าไม่ได้ใครเข้าไปมึงตัน
No what the fuck
กูเตือนมึงแล้ว
ไม่ไม่ใช่ผม
เอาเอาเอา
อ่าให้เวลาซ่อนนานขนาดไหนครับ
ยี่สิบวิครับ
ยี่สิบวิ
ตอนนี้เหลืออีกสิบวินาทีนะครับ
ชิบหาย
เท่แล้วไง
นี่มัน
อุ้ยฟ้าร้อง
ฟ้าผ่า
อุ้ย
กันก่อนเลยฮะ
อธิษฐาน
อ่าตอนนี้จี
โอ้ยมาแล้ว
ตอนนี้ จี เอ็ม กำลังเตรียมอาวุธอยู่นะฮะ หนีกันไปก่อนผมส่งผม
นี่กูเจอใครเนี่ยมาแอบที่เดียวกับกูอีกกูวิ่งต่อแล้วทางนั้น
อ๋อยังแอบได้อยู่ใช่ไหม
ฝาผ่าไปกิน
โอ้ส่งสัญญาณอันตราย
สัญญาณแล้วเหรอยังแอบได้อยู่สินะ
เฮ้ยมันมี skin ทำตัวเองเจ็บปวดด้วยเหรอเนี่ย
หนีได้หนีวิ่งหนีไปเรื่อยๆก็ได้ครับ นี่ครับศพแรกของเรานะครับ
น่ากลัว
โอเคครับ เราจะเริ่มล่ากันแล้ว
ตาย
เอ้ตายกี่คนแล้วอ่ะ
คนนี้คนที่สองอ๋อนี่มันตายบิทซอมบี้อ่ะ
อยู่ไหน นะ เดี๋ยวผมเสกมอนดีกว่าให้มอนมันช่วยผมหา
เอาจริงเหรอ
คือไม่ออกนอกฟักทองนี่คือได้หมดใช่ไหม
ได้หมดครับได้หมดครับ เขตมันใหญ่มากไม่รู้ผมต้องหากี่นาที
คุณเป็นกวินหาผู้รอดชีวิตกี่คนฮะเนี่ย
ซอมบี้ช่วยหาอยู่
เฮ้ยผมผมออกนอกเขตวะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ออกนอกกำแพงฟักทองก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โหแล้วจะหาเจอ
โอ้ยแล้วฟ้า
แม่งน่ากลัวมีฟ้าผ่าด้วย
ไม่กลัวอะไรนอกจากฟ้าผ่าเนี่ยแหละ
เอ๊ยอยู่ไหนนะ
ไม่นะ
ก็ก็ก็เปิดประเจอแล้วหนึ่งคนอยู่ไหน
ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วเนี่ย
ผมผมว่าที่ซ่อนผมดีพอสมควรนะอะ
เฮ้ยในเนี้ยกี่คนเนี่ยมามาเลย
เป็นเป็นแสน
มาเลย
คนคนหายไปแล้ว
บินหาเราไม่เจอ
สอง สาม สี่
คุณเพนกวินครับ ร่วมกิจกรรมกี่คนครับ
ก็ทั้งเซิร์ฟครับประมาณห้าสิบคน
เป็นไปแล้วกี่รายครับ
ประมาณยี่สิบครับ
โอ้ยเชี่ยไม่ตายไปไม่ไหว
ก็ที่อยู่
เออแล้ว แล้วหาผู้ผู้รอดชีวิตกี่คนครับ
บายบาย
ไม่แล้ว
อู้สามคนตรงนั้นตาย
แม่ง triple kill
ผมเห็นคุณคิมเห็นคุณคิมเห็นชื่อคุณคิมไกลๆเลย
อย่า
อุ้ยบ้านหลังสีเขียวใครเอ่ย
เห็นผมหรือเปล่า
เอ้ยใครอ่ะ
ไม่เห็น
สวัสดีครับคุณล็อก บ๊ายบายคุณล็อก
คุณคิมข้างหลังคิมข้างหลังมาเร็วมาเร็วคุณคิมข้างหลัง
จะหลอนน่ะ
อุ้ยใครเอ่ย
ยังไม่หลอกนะ
ซ่อนอะไรอยู่ในน้
มันลุก
ำอยู่ไหนกันใช่บ้านหลังสีเขียวนี้หรือเปล่าเนาะ คุณโชครับคุณโชอยู่ไหน
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
คุณโชอยู่ไหนจ๊ะ
เข้าไม่ได้
อยู่ไหนจ๊ะ เล่นกับผม
อย่า
นี่ไง
นะเจ๊
บ้านหลังนี้เนียนมากเดี๋ยวก่อนล่าก่อน
อย่าทำอย่างนี้
ประตูเข้าไปอยู่
เฮ้ยมาแล้วลาก่อนเราจะไม่ลืมนายเลย
หลับ
เฮ้ยคนนี้หน้าตาคุ้นๆเนาะสวัสดีครับ
โอ้ย
ครับ
ไม่ไม่ถ้า ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถหลบธนูได้แบบไม่โดนยิงตายนี่ก็ถือว่าหลบได้ป่ะ
จริงๆจริงๆมันจะมีสองแบบครับก็คือจะมีคนที่โจมตีธรรมดากับคนที่ใช้ฟ้าผ่าถ้าเจอคนใช้ฟ้าผ่าจะตายทันที
นี้ปลา
ไม่ปลาเอามาเอาอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหลือตอนนี้เหลือกี่คนนะรอดชีวิต
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าของรางวัลของกิจกรรมก็คือถ้ายิ่งคนเหลือน้อยจะยิ่งได้ได้ของดีนะครับกิจกรรมจะเล่นกันรอบละยี่สิบนาทีเท่ากับว่าเราจะเล่นกันหลายรอบนั่นเอง
จะเอาอีกเลย
ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้ว
แล้วตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตกี่คน
อันนี้เป็นรอบทดสอบนะครับรอบจริงตอนหกโมง
เอ้า
อ๋อรู้แล้วไป
เครียดครับอย่าไปเครียด
ดีนะ
ของรางวัลเหมือนกัน
ดีนะหาที่ร่อนไม่ค่อยดี
นี่เราหาที่แอบได้
เราหาที่ซ่อนไม่ดีตอนแรกอะ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นผู้รอดชีวิตเหลือกี่คนนะ
ผมว่ามันใหญ่เกินไปนะ
อ๋อที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ให้ผมลงประมาณห้ารอบอ่ะผมจะน่าจะชินสถานที่แล้วก็หาที่แอบได้ไวกว่านี้
เออต้องหาที่จะชิน
ผมผมหาที่แอบได้แล้ว
ไอ้เมื่อกี้เกือบเนียนแล้วไอ้เมื่อกี้ ไอ้เมื่อกี้เกือบเนียนแล้ว
เห็นชื่อน่ะเห็นชื่อบนหัว เลยลำบาก
ตอนนี้ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือกี่คนแล้วครับ
เดี๋ยวประมาณยี่สิบคนมาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แต่ดูจากชื่อที่มันเริ่มล่วงหล่นกันเป็นใบไม้นี่ก็คงจะเหลือสักสิบคนได้มั้งฮะ
โอ้มาเราตีหนึ่งในสิบ
ทีมงานผมนี่เขาถือ flint and flint and steel มาไล่เผา
พี่กับผมมาเหลือสองคนพี่
แล้วกูอยู่กับแล้วกูอยู่กับใครก็ไม่รู้เนี่ย
ไหน
ทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นผมตลอดเลย
วะหาคุณโชน
เก็บเวลอะแต่มันไม่ได้เก็บเวลเลย
เจอเลย
เหลือกี่คนเหลือกี่คนครับตอนนี้เหลือกี่คน
คนครับไม่เกินนะ เพราะว่าคนที่มาซ่อนใกล้ๆก็เรียบร้อยหมดแล้วฮะ
นะตอนนี้ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่กับใครไม่รู้เนี่ยไอ
พี่ก็ไปบอกพี่ก็ไปบอกชื่อเขา
โอ้แต่ได้ตอนแรกโอ้แต่ได้ตอนแรกอะที่ที่แอบดีนะแบบคือ
แม่งเนียนมาก
แม่งเนียนมากอะตอนแรกอะแอบอย่างเนียน
แล้วคุณคิมมาคุณคิมออกมาทำไมฮะถ้าเนียนมาก
ไม่ตอนแรกผมยังไม่ได้แอบไงคือหาที่แอบแบบ
อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอเลย พูด
ผมว่าคุณแมนกวินน่าจะเป็นการพูดล้อเล่นแน่ๆจริงๆแล้วคือ
ตาย
ตายแล้วประมาณ
แล้วเขาเปิดเอ็กซเรย์
อยู่ข้างหลังคุณ
ใช่
คุณอาจจะ
คุณอาจจะเอ็กซเรย์อยู่ก็ได้
เอามาลงรอบหน้าไม่ใช่แล้ว
ว้าว
บอกว่าอย่าไว้ใจ
บอกว่าอย่าไว้ใจใครแม้แต่หลังตัวเอง
เอ็มอาจจะยืนอยู่แล้ว
อาจจะยืนอยู่แล้วตั้งนานก็ได้แต่เขา
เฮ้ยแต่ผมชอบ
เฮ้ยแต่ผมชอบกฎนี้ที่ว่าเราสามารถฆ่าผู้เล่น
ไม่ฮะผมควรจะบอกพวกเขาไหมฮะว่านี่มันแค่รอบทดลอง
ไม่ครับรอบนี้ก็แจกของรอบจริงครับผม
เอาคือให้สองรอบให้โอกาส
วันนี้น่าจะเล่นกันสองถึงสามรอบครับอยู่ที่ว่า player อยากเล่นแค่ไหน
ก็คืออันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นรอบรอบแรกรอบปฐมทัศน์
อันนี้รอบแรกเลยที่เราเล่น map นี้นะฮะแต่ map อื่นเคยเล่นมาปกติจะเล่นกันอยู่ในป่าครับแล้วขึ้นต้นไม้หนีกัน <laughs> เป็นลิงเลย
นั่นแหละ
ผมหาไม่เจอเลย
แล้ว แบบนี้คือกินอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ต้นไม้หาง่าย
ต้นไม้หาง่าย
ตายกันไปเถอะ
ต้นไม้หาง่ายสุดแล้ว
ก่อนอะไรนะ
ก่อนอะไรนะก่อนเจอคุณโยคือวิ่งวิ่งรอบที่ตรงนั้นเลยถ้าคุณโยไม่เรียกอะ
ป่านนี้คงตายไปแล้ว
ป่านนี้คงตายไปแล้วตายก่อนนั้นด้วยมั้ง
ไหนกันนะ
บินหากันใหญ่
สนุกจุงเบย
สนุกจุงเบย
ไม่มีอะไรทำละเดินไปทำหาอะไรเล่นละเดินเล่นเดี๋ยวนะเราต้องเข้าสู่จิตใจของ player ถ้าเราเป็น player เราจะไปซ่อนตรงไหน
ตอนที่มันมืดๆ
ตอนที่มันมืดๆอ่ะผมว่า
อุ้ย
ใช่อุ้ย
ทำไมตรงนี้บล็อกหาย
ทำไมตรงนี้บล็อกหาย Enderman ขโมยเหรอ
ตรงนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวหาก่อน
เป้าดุดขนนก
เป้าดุดขนนกนี่มีเฉพาะรองเท้าใช่ไหมฮะ
งั้นรอบหน้าผมจะ
รอบหน้าผมจะวิ่งให้เร็วที่สุดที่จะทำได้แล้วกัน
อ้าวชิบหายกูได้
อ้าวชิบหายกูได้โฮอีกแล้วตกปลาหาอะไรได้โฮเนี่ย
คุณกิมถ้าตกได้
คุณกิมถ้าตกได้แก๊สเอามาให้ผมนะ
ไปซ่อนอยู่ขอบ map ใครเอ่ยสวัสดีครับ ตูม
ตาย
เรียบร้อย
ไปแล้ว เอ เค
โยต่อไปคุณต้องมากับผม
ร้อย
โอ้
ไปไหนไป
คุณโชไม่รอดหรอกคุณโช
ไปแพ็คคู่
คุณเป้ขี้โกง
คุณเป้ขี้โกงคุณเป้
ผมไม่ได้ขี้โกงหน่อยผมก็แค่บินไปขอบ map นะครับ
คนสงสัย
คนสงสัย
ถ้ามาดูในคลิปจะรู้ไม่ได้โกง
ไม่
ไม่นี่นี่ถ่ายอยู่ไหมฮะเนี่ย
เอาละครับ
เอาละครับ
นี่คือช่วงเปิด
นี่คือช่วงเปิดวง จี เอ็ม
ไม่ใช่แล้ว
ว่าเขาใช้
ว่าเขาใช้ว่าเขาใช้ mod อะไรยังไง
ไม่มีครับมีแค่แท่งไม้ที่ติดสายฟ้าอยู่ฮะ
นั่นไงฮะมัน
นั่นไงฮะมันสามารถตรวจหาประจุไฟฟ้าในตัวผู้เล่นได้นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ถ้ามันจะขนาดนั้นนะมึงไปทำไอรอนแมนเลย
คุณคุณเห็นไอ้นี่ว่าเห็นเห็นชื่อบนหัวใช่ไหมหรือไม่เห็น
เห็นครับแต่ว่าเวลาอยู่ใน map มันจะมองยากมากเลยฮะเพราะว่ามันจะไม่เห็นเลยเลยมันจะแบบกลืนไปกับ map หมดเลยครับ
คุณเป้ใช้เอ็กซเรย์
ไม่ได้ใช้โว้ย
เฮ้ยแต่ว่า
ถ้าใช้เอ็กซเรย์อย่าหวังจะรอดเลยจริง
ง่าย
เดี๋ยวเราไปโหลด mod เอ็กซเรย์มาแล้วก็เวลาคุณเป้มาแล้วเราวิ่งหนีดีกว่า
โอเคเอาละครับจบแล้วครับสำหรับกิจกรรมรอบแรกมาเช็คผู้รอดชีวิตก่อนดีกว่า
คิดว่ามึงรอดเหรอ
เออคิดว่ามึงรอดเหรอ
คิดว่ามึงรอดเหรอ
ไปคิด
เฮ้ยการบินกับการวิ่งมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
คุณเป้คิดยังไงมาหาผมทางกำแพง
ก็ผมแค่เดาว่าเออน่าจะมีคนซ่อนตรงนี้นะถ้าเป็นผมผมคงซ่อนตรงนี้ครับ
อุมา
ก็เรียบร้อย
ทำไมต้องมาคิดแบบผมด้วยจริงๆผมจะวิ่งไปต่อให้ไกลเลยนะแต่กลัวมันออกนอก
เอออันนั้นมันต้องต้องมีคนที่ไปอยู่สุดขอบโลกคนหนึ่ง
อันนึงนะฮะ รู้สึกว่ากระตุกยังไงก็ไม่รู้
สถานที่ที่พี่น้ำอยู่นี่เป็นลักษณะยังไงพี่น้ำช่วยบอก
เป็นเป็นเป็นถ้ำครับ
ถ้
พี่น้ำเป็นถ้ำเราอยู่หลังต้นไม้
ำโอ้เราแอบอยู่ใน
ครับจบแล้วสำหรับกิจกรรมอ่ารอบแรกนะครับผมอันนี้เป็นใบหน้าของผู้ที่ชนะนะฮะ เราไปหาคนต่อไป
อีกคน
ใบหน้าหรือชื่อนี่มีไหมฮะ อยากได้ชื่อมาก
ตรงรูตรงนี้จะใครจะหาเจอเนี่ย
เอาแล้วไงแล้วเขารู้ที่
เอาเอาเป็นว่าผมได้รางวัลหรือเปล่านี่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
คุณตายก่อน
ใครรอดกลับมาเจอที่โรงพยาบาลนะครับ